สิบแปด หัวนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับปั๊มจุ่มหรือว่าปั๊มไดโวของ เอ็ม เทค ตัวที่ผมเคยทดสอบก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัว ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับผม วันนี้ผมอยากจะทดสอบนะครับว่าถ้าเราใช้กับสปริงเกอร์เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ทั้งหมดกี่หัวนะครับ วันนี้สปริงเกอร์ที่ผมเตรียมมาทดสอบก็หลายตัวเลยนะครับ ขนาดก็คือหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับผมเราจะมาดูนะครับสองแผงนะครับจะสามารถใช้กับสปริงเกอร์ได้กี่หัวนะครับ อุปกรณ์ในการทดสอบของเรานะครับ นอกจากปั๊มน้ำก็จะมีท่อสองขนาดนะครับ ก็คือขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว และขนาดเศษหนึ่งส่วนสองนิ้วจำนวนอย่างละหกเส้นนะครับข้อต่อจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คืออย่างแรกเป็นข้อต่อ หนึ่ง นิ้วลดลงมาเป็น หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับ ข้อต่องอขนาด หนึ่งส่วนสอง นิ้ว อันดับแรกผมจะทำการประกอบสปริงเกอร์เข้ากับชุดท่อนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ระยะห่างผมจะตัดครึ่งนะครับ มันก็จะห่างกันอยู่ที่ตัวละสองเมตรนะครับผม ก็จะต่อด้วยข้อต่อตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รอจนแดดจัดพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมที่จะทำการทดสอบแล้วนะครับ ก็คือสปริงเกอร์ตอนนี้ทำไว้ทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ ผมจะมาดูกันว่าแรงดันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมต่อสายยางผ้าใบมานะครับ ระยะทาง ห้าสิบ เมตรในแนวราบนะครับ ปั๊มเราจุ่มลงน้ำแล้ว แผงโซลาร์เซลล์ก็ standby ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อปั๊มน้ำกับแผงโซลาร์เซลล์กันเลยครับ ผมจะต่อแบบขนานนะครับ ปั๊มทำงานแล้วครับ อ่า สังเกตดูสายยางเริ่มพองขึ้นแล้วนะครับผม โอเค จากแรงดันน้ำที่เห็นตอนนี้นะครับ ผมว่าสปริงเกอร์สองหัวน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ผมจะเพิ่มอีกเป็นสี่หัวนะครับ เพราะว่าแรงดันค่อนข้างแรงเลย มาเรามาดูกันนะครับว่าสปริงเกอร์สี่หัวจะเป็นยังไงนะครับ สปริงเกอร์สี่หัวก็หลุดนะครับ แรงดันยังเหลือ เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มอีกหนึ่งชุดเป็นหกหัวนะครับ มาลองกันที่หกหัวนะครับทุกคน ตอนนี้สปริงเกอร์หกตัว ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าแรงเกินพอนะครับทุกคนดูบริเวณน้ำ นี่คือท่อหลุดไปหนึ่งท่อเพราะว่าผมคิดว่าต้องให้มันหลุดนะครับความหมายตอนนี้ก็คือว่าแรงดันยังเหลือเฟือนะครับเท่าที่เราเห็นนี่จะต่อสปริงเกอร์ได้อีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อเข้าไปอีกหนึ่งชุดเป็นแปดตัวนะครับ อ่า สปริงเกอร์ทุกตัวก็ยังทำงานเต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับและน้ำตรงนี้ก็ยังเหลือแรงดันอีกค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถเพิ่มสปริงเกอร์ได้อีกประมาณเกินหกตัวแน่ๆนะครับ อีกสองชุดนะครับจะรวมเป็นสิบตัวแล้วผมจะทดสอบทั้งสิบตัวว่า สิบหัวสปริงเกอร์กับปั๊มของเราจะมีแรงดันเท่าไหร่นะครับสปริงเกอร์สิบตัวมาทดสอบกันครับ โอ้ สิบตัวแรงดันยังเหลือๆนะครับเดี๋ยวจะลอง สวม อีกหัวเข้าไปนะครับ ทุกคนดู รัศมีของน้ำ นี่นะครับ ถึงนี่ ระยะจากหัวสปริงเกอร์ถึงนี่ ประมาณ สามเมตรนะครับสามเมตรได้เลยนะครับผมอ่า ก็คือสปริงเกอร์เนี่ยทำงานเกิน limit อยู่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าเรายังสามารถที่จะต่อสปริงเกอร์ได้มากกว่าสิบหัวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปซื้อสปริงเกอร์และก็ท่อมาอีกหนึ่งชุดนะครับเราจะลองไปทดสอบกันดูเลยว่า เราจะสามารถใช้สปริงเกอร์ได้ทั้งหมดจริงๆที่ใช้แรงดันน้ำที่พอดี limit ของสปริงเกอร์แบบพอดีพอดีเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดกี่หัวนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมก็ไปเพิ่มหัวสปริงเกอร์นะครับเพิ่มอีกสี่ตัวก่อนนะครับมาดูกันว่าสปริงเกอร์สิบสี่ตัวแรงดันจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่คือฝาปิดของเราถ้าผมปิดก็คือสปริงเกอร์ทำงานนะครับ มีหลุดสองนะครับผม ผมจะลองต่อสิบแปดหัวดูนะครับว่า แรงดันจะเป็นยังไงนะครับเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า การกระจายน้ำรัศมีนะครับความเปียกความชุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ สิบแปดหัวนะครับ ว้าว รัศมีของการกระจายน้ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองเมตรครึ่งนะครับ ประมาณ สองถึงสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่ก็คือ ประสิทธิภาพเต็ม performance ที่สปริงเกอร์ขนาดหนึ่งส่วนสองนิ้วทำงานได้นะครับ ทุกคนดูนะครับผม การใช้ปั๊มนะครับหนึ่งตัวของเรากับแผงโซลาร์เซลล์สองแผง และ ตัวสปริงเกอร์สิบแปดหัวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดสอบปั๊มจุ่มของ เอ็ม เทค นะครับกับสปริงเกอร์ขนาดหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับก็ทดสอบให้เห็นแล้วนะครับว่าปั๊มเพียงหนึ่งตัวแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์สองแผงนะครับทำให้เราได้สามารถที่จะต่อสปริงเกอร์ได้ทั้งหมดสิบแปดหัวและสามารถเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้น้ำมันดันขนาดนี้นะครับผมหรือเราอาจจะลดแผงโซลาร์เซลล์ลงเป็นหนึ่งแผงก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้สปริงเกอร์หลายหัวขนาดนี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ